สนับสนุนโดยออมไวส์แอปออมสุดชิลลงทุนแบบชิลสุด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการเศรษฐกิจ Insight วิเคราะห์เกาะติดข่าวเศรษฐกิจและธุรกิจที่สำคัญทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง TNN ช่อง 16 และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ เราพบกันได้ 3 เวลานะครับ 8 โมงเช้า บ่าย 2 โมง และเที่ยงคืน วันนี้วันพุธที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 คุณผู้ชมติดตามข่าวอยู่กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวัลครับ
และอยู่กับดิฉันแอนทวีรัตน์จิรดิลกนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยค่ะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนระอุแล้วก็ร้อนแรงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะล่าสุดมีการขึ้นภาษีทางด้านของจีนนะคะอเมริกาตั้งท่าบอกว่าจะขึ้นอีก 100% ขณะเดียวกันค่ะเรื่องของการคิดค่าธรรมเนียมเรือเทียบท่าอเมริกาคิดจีนจีนก็บอกเธอคิดฉันได้ฉันก็คิดเธอกลับได้เหมือนกันสงครามดูเหมือนว่าจะร้อนระอุมากยิ่งขึ้นเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
ครับก็ติดไปกับรายการเศรษฐกิจ Insight เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มต้นข่าวแรกก่อนครับคุณทวีรัตน์คุณผู้ชมไปดูการจ้างงานที่อังกฤษตอนนี้เริ่มสะท้อนการชะลอตัวลงมาหลังจากที่นิ่งมาสักพักหนึ่งนะครับถ้าไปดูการเพิ่มขึ้นของค่าจ้างในอังกฤษไปเทียบกับปี 2565 ปรากฏว่าปรับเพิ่มขึ้นไม่มากสักเท่าไหร่ครับเรื่องนี้ทางสำนักงานสถิติของอังกฤษก็เปิดเผยข้อมูลตลาดแรงงานล่าสุดการขยายตัวของค่าจ้างชะลอตัวลงต่ำสุดตั้งแต่ปี 2565 ขณะที่การจ้างงานเริ่มที่จะเห็นสัญญาณบวกอยู่บ้าง แล้วก็ทางธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE ยังเน้นย้ำเรื่องทิศทางของดอกเบี้ยนโยบายนะครับให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจถ้าไปดูตัวเลขช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาคมค่าจ้างรายสัปดาห์ไม่รวมโบนัสครับของที่อังกฤษขยายตัว 4.7% ตัวเลขนี้จะชะลอตัวจากเมื่อเดือนกรกฎาคมที่อยู่ที่ 4.8% ครับถือว่าการขึ้นของค่าจ้างชะลอตัวที่สุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2565 เรื่องนี้มันก็สะท้อนถึงความร้อนแรงของตลาดแรงงานที่ช่วงที่ผ่านมาคนต้องการแรงงานกลับเข้ามาหลังช่วงโควิด -19 ค่าจ้างก็เพิ่มพรวดเลยนะครับแต่พอตอนนี้เริ่มจะเห็นสัญญาณที่ชะลอตัวแล้วนิ่งมากขึ้นคงจะต้องจับตาดูสำหรับการขยายตัวของค่าจ้างซึ่งทางธนาคารกลางอังกฤษบอกว่าน่าจะขยายตัวปรับลดลงไปอีกเป็น 4.4% ขณะที่ อัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางอังกฤษหรือว่า BOE ยังคงเอาไว้ที่ 4% ก็เป็นตัวเลขที่ยังอยู่ในระดับที่สูงเพื่อที่จะไปจัดการเรื่องเงินเฟ้อและก็รักษาขีดความสามารถทางด้านนโยบายเรื่องตลาดแรงงานเรื่องค่าจ้างนี่แหละครับที่ขึ้นสูงในช่วงที่ผ่านมาเป็นแรงกดดันเงินเฟ้อแล้วก็ทำให้การปรับลดอัตราดอกเบี้ยไม่ได้เป็นไปตามที่ตลาดคาดสักเท่าไหร่ ขณะที่ข้อมูลการจ้างงานผ่านระบบเงินเดือนหรือว่า payroll ทำให้เห็นว่าลูกจ้างในระบบปรับเพิ่มขึ้น 10,000 คนก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับขณะที่กันยายนก็จะแตกต่างออกไปเพราะว่าถึงจะเป็นตัวเลขในรอบ 3 เดือนก็คือสิงหาคมย้อนกลับไปอีก 3 เดือนแต่ว่ากันยายนอย่างเดียวปรับลดลงถึง 10,000 คนด้วยกันครับ ทีนี้นักเศรษฐศาสตร์ก็เลยมองมาที่เศรษฐกิจของอังกฤษแม้ว่าตำแหน่งงานเริ่มมีเสถียรภาพแต่เริ่มเห็นการปรับลดลงทั้งฝั่งที่เป็นลูกจ้างในระบบและก็ความต้องการแรงงานของนายจ้างในระบบ มันจะมีนโยบายก่อนหน้านี้ครับสำหรับเรื่องของการจ่ายเงินสมทบให้กับทางพนักงานเพิ่มมากขึ้นเป็นการจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นกับทางฝั่งนายจ้าง แล้วนักเศรษฐศาสตร์ก็วิจารณ์ว่านี่เริ่มที่จะส่งผลกลับมาที่เศรษฐกิจที่แท้จริงแล้วครับเพราะว่าค่าจ้างถ้าผู้ประกอบการเขาไม่ไหวสุดท้ายเขาก็จะชะลอการจ้างงานลงเป็นไปตามหลักเศรษฐศาสตร์ครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อนะคะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูค่ะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่ระอุขึ้นนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้เราก็ตามดูกันอยู่ว่าท่าทีจะเป็นยังไงกันต่อระหว่างผู้นำของจีน และก็ผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างคุณโดนัลด์ทรัมป์และคุณสีจิ้นผิงนะคะจีนกับสหรัฐค่ะเปิดศึกรอบใหม่เดินเรือระส่ำนะคะทำไมเดินเรือต้องระส่ำการเดินเรือถือเป็นอีกหนึ่งสนามรบค่ะที่เขาลงไปเพิ่มเติมขึ้นมานะคะก็คือการคิดค่าธรรมเนียมเรือที่ไปเทียบท่านะ เรือจากจีนเรือที่ต่อโดยจีนผลิตโดยจีนติดธงจีนต่างๆอะไรที่เกี่ยวกับจีนเนี่ยนะเข้าเทียบท่าอเมริกาโดนเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่ม เรือจากอเมริกาติดธงอเมริกาผลิตโดยอเมริกานะคะไปที่จีนก็โดนเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มนะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยไปดูที่กราฟิกแรกค่ะ อันนี้เป็นการยกระดับนะคะความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะได้ยินข่าวละจีนมีการคุมเข้ม การส่งออกแร่หายากระลอกใหม่นะคะที่ออกไปต่างประเทศอเมริกาก็ไม่พอใจอเมริกาประกาศว่าจะมีการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจีนอีก 100% จากเดิมเก็บอยู่แล้ว 30 เป็น 130% ดังนั้นเนี่ยนะเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องตามกันค่ะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างหึ่มๆใส่กันนะคะดังนั้นเราดูตรงนี้กันหน่อยสหรัฐกับจีนค่ะเก็บค่าธรรมเนียมท่าเรือจากอีกฝ่ายมีผลตั้งแต่ 14 ตุลาคม 2568 มีผลมาเมื่อวานนี้จริงๆแล้วอเมริกาประกาศแล้วตั้งแต่ต้นปีว่าฉันจะเก็บเรื่องของค่าธรรมเนียมท่าเรือนะคะจากอีกฝ่ายเรือจากจีนไปเทียบท่าอเมริกาจะโดนเก็บค่าธรรมเนียมทีนี้จีนบอกว่าเธอคิดว่าเธอทำได้ฝ่ายเดียวเหรอนะเธอเก็บฉันฉันก็เก็บเธอเหมือนกันดังนั้นจีนก็ประกาศเหมือนกันว่าฉันก็จะเก็บค่าธรรมเนียมเหมือนกันดังนั้นดูอัตรากันหน่อย 14 ตุลาคมเมื่อวานนี้ค่ะสหรัฐเก็บจากเรือจีนนะคะ คิดเป็น 50 ดอลลาร์ต่อตันค่ะแล้วเวลาผ่านไปก็จะขยับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ17 เมษายนปี 69 คือปีหน้าจะขยับเป็น 80 ดอลลาร์ต่อตัน 17 เมษายน 2570 เป็น 110 ดอลลาร์ต่อตัน และ 17 เมษายน 2571 เป็น 140 ดอลลาร์ต่อตัน ขณะที่จีนบอกว่าไม่เป็นไรเธอเก็บฉันฉันก็เก็บเธอ เมื่อวานนี้จีนประกาศเลยว่า จีนก็จะเก็บนะคะค่าธรรมเนียมจากเรือของสหรัฐหรือติดธงสหรัฐนะคะผลิตโดยสหรัฐอะไรต่างๆเนี่ยนะ400 หยวนต่อตัน 17 เมษายนปีหน้าเป็น 640 ดอลลาร์ต่อตัน ปี 70 เป็น 880 และปี 2571 เป็น 1,120 นะฮะหยวนต่อตันขออภัยของจีนเขาจะคิดเป็นหยวนนะฮะหยวนต่อตัน เรียกได้ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันจีนเองก็ไม่ยอมนั่นเองนะคะดังนั้นเราไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกหลายคนกังวลใจโอ้ยแล้วแบบนี้มันจะกระทบมากน้อยแค่ไหนจะค่อยๆทยอยกระทบไปเรื่อยๆนักวิชาการบอกว่า ตอนนี้เนี่ยความท้าทายทางเศรษฐกิจมันมีมากอยู่แล้วอเมริกามีการตั้งกำแพงภาษีกับทุกประเทศทั่วโลกเดี๋ยวผลเนี่ยมันจะออกชัดๆเลยปีหน้า และยิ่งมีการมาเพิ่มนะคะเรื่องของค่าธรรมเนียมเรือแบบนี้ก็ยิ่งกดดันต้นทุนไปอีกแล้วสุดท้ายปลายทางก็จะมีการผลักดันต้นทุนที่มันแพงขึ้นไปสู่ผู้บริโภคสินค้าต่างๆก็จะมีราคาที่ขยับเพิ่มขึ้นอันนี้แหละเป็นประเด็นที่หลายคนบอกว่ากังวลใจนะและยิ่งปลายปีแบบนี้เป็นช่วงเทศกาลด้วยนะเดี๋ยวคริสต์มาสเดี๋ยวปีใหม่หลายคนก็จะต้องมีการส่งของขวัญการส่งออกพวกสินค้าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลก็จะยิ่งมีมากขึ้นพอมาโดนกำหนดแบบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเลขการส่งออก ที่ผ่านโดยเรือเนี่ยจะกระทบมากน้อยแค่ไหนเพราะการค้าทั่วโลกนะ การค้าทั่วโลกที่มีการส่งไปหากันเนี่ยส่งออกนำเข้าเนี่ยผ่านการเดินเรือถึง 80% ใช้การเดินเรือค่อนข้างที่จะเยอะนะพอตั้งเรื่องของราคาแบบนี้ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยก็น่าจะกระทบไม่น้อยทีนี้เรามาเปรียบเทียบค่ะนะจีนเองเนี่ยนะเขาก็เป็นผู้ครองนะ ส่วนแบ่งการตลาดในอุตสาหกรรมการต่อเรือเราดูกันหน่อยค่ะจีนกับอเมริกาเป็นยังไงนี่คือตัวเลขของปี 2567 นะคะอันนี้เป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลกจีนเองเนี่ยนะมีสัดส่วนนะคะของส่วนแบ่งตลาดก็คืออุตสาหกรรมเนี่ยจีนครองไปละ 53.3% ของการต่อเรือตามมาด้วยเกาหลีใต้ 29.1 ญี่ปุ่น 13.1 นะคะประเทศอื่นๆรวมๆกันอเมริกามีเพียงแค่ 0.1% เท่านั้นเองนะคะในอุตสาหกรรมเรื่องของเรือนะคะในมุมมองของนักกลยุทธ์นักยุทธศาสตร์ต่างหลายๆชาตินี่เขามองยังไงข้อมูลจากศูนย์ยุทธศาสตร์และการศึกษานานาชาตินะคะ CSIS ร่วมกับ S&P Global CWeb ประเมินในปี 2567 ค่ะ ส่วนแบ่งตลาดของจีนเนี่ยนะอย่างที่บอกกันไปนะจะอยู่ที่ 53.3% อเมริกาน้อยมาก 0.1% เท่านั้นเองแล้วก็บริษัทจีนแห่งหนึ่งนะมีเพียงแห่งเดียวเนี่ยที่ชื่อว่า China State Shipping Deal Shipping นะฮะ Corporation เนี่ยนะเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าเป็นรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่ของจีนซึ่งนะถ้าเทียบแล้วเนี่ยเขามีความสามารถในการสร้างเรือขนส่งพาณิชย์เนี่ยนับจนถึงปี 2567 ความสามารถในการต่อเรือของเขาเนี่ยมากกว่าอุตสาหกรรมการต่อเรือของสหรัฐที่ทำได้ทั้งหมดนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 คือจีนเนี่ยอุตสาหกรรมเขาใหญ่มากนะทางด้านของคาเมรอนจอห์นสันหุ้นส่วนอาวุโสของ Tidal Wave Solution ที่ปรึกษาด้านห่วงโซ่อุปทานที่เซี่ยงไฮ้บอกว่าการกระทำของจีนเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ที่จีนไปเก็บค่าธรรมเนียมเรือที่ไปเทียบท่าของสหรัฐเพราะอะไร จีนเนี่ยมีเรือไปเทียบท่าสหรัฐมากมายอเมริกาเก็บค่าธรรมเนียมพอสหรัฐมาเทียบท่าที่จีนจีนเก็บค่าธรรมเนียมกลับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอไปนับดูมีเรือสหรัฐเทียบท่าจีนน้อยกว่า 1% เรียกได้ว่ามันแทบจะไม่มีผลอะไรกับสหรัฐเลยแต่สิ่งนี้เป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ว่าจีนไม่ยอมสหรัฐ พร้อมจะตอบโต้ในทุกมาตรการที่สหรัฐพุ่งเป้ามาอย่างจีนถ้าหากว่าสหรัฐคว่ำบาตรบริษัทจีนจีนก็จะคว่ำบาตรบริษัทสหรัฐหากสหรัฐกำหนดมาตรการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีจีนก็จะควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีนะคะกับสหรัฐเช่นเดียวกันอันนี้เป็นการยกระดับสงครามการค้าไปสู่จุดใหม่ที่หลายคนไม่คาดคิดนะคะค่าธรรมเนียมเดินเรือเนี่ยนะท่าเรือของสหรัฐกับจีนเนี่ยอันนี้ก็จะกระทบกับผู้ส่งออกนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราต้องตามดูกันต่อค่ะว่า นอกจากกำแพงภาษีแล้วยังมาเจอเรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะของเรือที่ไปเทียบท่ากันแบบนี้อีกเนี่ยนะผลกระทบจะชัดเจนมากขึ้นในปีหน้าด้วยไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกด้วยกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะเราต้องจับตาดูละนะอเมริกาเนี่ยเขาไม่พอใจจีนนะคะมันมีหลายมาตรการที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้การเพิ่มเรื่องของค่าธรรมเนียมเรือส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะจีนก็มีการ จำกัดการส่งออกแร่ rare earth นะคะแร่หายากที่เข้มงวดมากขึ้นนะอเมริกาไม่พอใจประกาศว่าจะเพิ่มภาษีกับจีนเนี่ยนะอีก 100% จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ย เขามีการเพิ่มภาษีระหว่างกันมาก่อนหน้านี้แล้วโดยเฉพาะช่วงนี้ค่ะนะเมษาพฤษภาช่วงนี้สหรัฐคิดภาษีจีนเนี่ยเส้นสี ชมพูชมพูเนี่ยคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะเพิ่มภาษีสินค้านำเข้าจากจีน หลังนั้นจีนที่เป็นตัวแทนของเส้นสีแดงเนี่ยก็บอกว่าฉันก็ไม่พอใจเธอเหมือนกันเธอจะมาขึ้นภาษีฉันเนี่ยฝั่งเดียวไม่ได้ฉันก็จะขึ้นภาษีเธอกลับเหมือนกันดังนั้นก็จะเห็นเป็นภาพขยึกขยักกันอยู่นี้นะเป็นละลอกละลอกจีนก็ขึ้นคืนอเมริกาเป็นละลอกเหมือนกันนะคะจนไปสุดปลายทางกันที่คนละ100 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นมันดูท่าจะไปกันต่อไม่ได้ก็เลยมีการมาเจรจากันพักศึกในการ คิดภาษีแพงๆแบบนี้กดภาษีลงมานะอเมริกาคิดภาษีจีนเหลือ 30% จีนก็ลดของอเมริกาลงมาเป็นเส้นแดงข้างล่างนะคะ 10% ดังนั้นเนี่ยเขาพักศึกกันมาเนี่ยเจรจาไป2รอบรอบแรก90วันนะคะไปจนถึงสิงหาคมอีกระลอกหนึ่งอ่ะนะก็คือพฤษภาคมก่อนไปถึงสิงหาคมและสิงหาคมก็ยาวมาจนถึงพฤศจิกายนเดี๋ยวจะครบ deadline แล้วค่ะกำหนดเส้นตายที่กดราคาภาษีกันลงมาเนี่ยนะคะที่อเมริกาคิดจีนเหลือ 30% มันจะสิ้นสุดลงแล้วที่ช่วงการระงับภาษีระหว่างกันเนี่ย10 พฤศจิกายนใกล้แล้วขณะเดียวกันอเมริกาเพิ่งจะมาบอกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคุณโดนัลด์ทรัมป์บอกฉันจะขึ้นภาษีจีนอีก 100% มีผล 1 พฤศจิกายนจาก 30% จะกลายเป็น 130% อันนี้เป็นประเด็นนะหลายคนก็เลยตกอกตกใจหุ้นก็เทร่วงลงมานะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าหุ้นถูกเทร่วงลงมาคนอื่นก็ตกใจราคาทองก็พุ่งขึ้นมานะ อันนี้เป็นประเด็นที่หลายคนจับตาดูค่ะว่าแล้วปลายทางจะเป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนการพบปะหารือกันระหว่างผู้นำ2ประเทศนะคะในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการพบปะพูดคุยกัน ในสุดยอดผู้นำเอเปกนะคะที่เกาหลีใต้เนี่ยก็จะมีทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยตามตารางต้องพูดคุยกันต้องเจอกันแต่พอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะตอนแรกก็มีกระแสข่าวว่าจะไม่มีการพบปะหารือพูดคุยกันแล้วแต่ต่อมาก็มีกระแสพูดคุยกันใหม่ว่าเดี๋ยวเขาจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องมีการพูดคุยกันดังนั้นสิ่งที่ถ้าดูกราฟหัวใจของนักลงทุนหรือนักวิเคราะห์จะเป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> ขึ้นขึ้นลงลงตกลงจะคุยกันไหมหรือตกลงจะไม่คุยกันหรือจะมีอะไรขึ้นมาใหม่ไหมช่วงนี้ดังนั้นหัวใจนักลงทุนก็จะเป็นแบบนี้ตามความผันผวนของเศรษฐกิจนะคะแต่ทั้งนี้ค่ะทางด้านของ ท่านรัฐมนตรีคลังของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคุณเบเซนส์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการพบปะพูดคุยกันต้องมีการเจอกันนะจีนบอกว่า เขาก็จะไม่ยอมอเมริกาแต่ขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะมีการเจรจาระหว่างกันเช่นเดียวกันไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้ท่าทีของคุณโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดเนี่ยหลายคนก็มองนะเริ่มจะมีการลดความแข็งกร้าวลงแล้วนะเพราะว่าตลาดอเมริกาเนี่ยนะตลาดหุ้นเขาก็โดนทุ่มลงมาแล้วก็มีนักวิเคราะห์หลายคนเริ่มจับตาท่าทีอเมริกานะคะโดยเฉพาะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่เขาพูดให้ สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ หลายคนมองว่าเนี่ยเดี๋ยว 1 พฤศจิกายนใกล้จะถึงแล้วนะที่คุณจะไปเพิ่มภาษีเขา100กลายเป็น 130% เนี่ยคุณคิดว่ายังไงอีกมันอีกแป๊บเดียวเองนะแต่ทางด้านของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บอกไม่หรอกมันยังเวลาอีกนานคนก็เลยตีความว่าเอ๊ะแปลว่ายังมีโอกาสเจรจาคุยกันได้หรือเปล่านะดังนั้นการลงทุนก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นฟันปลาไปก่อนทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะอีกหนึ่งสิ่งที่อเมริกาเขาไม่พอใจและหลายประเทศก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะก็คือการส่งออกแร่หายากของจีนจีนนี่คือถือว่าเป็นเจ้าตลาดนะคะในการส่งออกแร่หายากไปอย่างทั่วโลกจีนใช้ตัวนี้เป็นกุญแจสำคัญค่ะในการเจรจาต่อรองกับสหรัฐแล้วก็ประเทศต่างๆเพราะจำเป็นต้องใช้แร่หายากนะฮะแร่หายากเป็นส่วนสำคัญของอุปกรณ์พวกเทคโนโลยีทันสมัยใหม่ทั้งหมดพวกชิปเซมิคอนดักเตอร์อุปกรณ์ในอากาศยานต่างๆเนี่ยล้วนแล้วต้องใช้แร่หายากนะคะ ทีนี้จีนบอกว่าฉันจะควบคุมการส่งออกอันนี้ก็เป็นกราฟนะคะให้เห็นว่าการผลิตแร่หายากโดยรวมกับแม่เหล็กของจีนเป็นอย่างไรกันบ้าง จีนนะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ของจีนประกาศนะคะว่าจะมีการควบคุมการส่งออกผลิตภัณฑ์แร่หายากเพิ่ม 5 ชนิดเข้าไปนะคะก็คือโครเมียมเออร์เบียมทูเลียมยูโรเพียมแล้วก็มีอิเทอร์เบียมนะคะรวมถึงแม่เหล็กค่ะแล้วก็วัสดุที่เกี่ยวข้องเข้าไปในรายการควบคุมเดิมที่มีอยู่แล้วค่ะมีผลบังคับใช้ 8 พฤศจิกายนเพิ่มเติมจากที่เคยประกาศควบคุมไปแล้ว 7 ชนิดเมื่อเดือนเมษายนและจีนก็จะตรวจสอบผู้ใช้ชิปอย่างเข้มงวดมากขึ้นเขาให้เหตุผลว่ามาตรการดังกล่าวเนี่ยมีสาเหตุมาจากความกังวลใจเกี่ยวกับการใช้งานแร่หายากเกี่ยวกับการทหารในช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งอยู่บ่อยครั้งภายใต้กฎระเบียบใหม่ของจีนค่ะการส่งออกแร่หายากไปต่างประเทศต้องมีการยื่นขอใบอนุญาตส่งออกสำหรับผลิตภัณฑ์ที่มีแร่หายากของจีนแม้ว่าจะมีปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นนะคะตรงนี้รวมถึงเทคโนโลยีบางอย่างที่ใช้ในการแปรรูปแร่หายากแล้วก็การผลิตแม่เหล็กมาตรการเหล่านี้มีผลบังคับใช้ 1 ธันวาคมการส่งออกแร่หายากเนี่ยนะคะสำหรับการวิจัยการพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับชิปคอมพิวเตอร์บางประเภทนะคะ AI ที่มีศักยภาพในการประยุกต์ด้านการทหารก็ต้องได้รับการอนุมัติเป็นรายกรณีกรณีไปค่ะดังนั้นจีนเขาควบคุมค่อนข้างที่จะหนักทีนี้ดูกันต่อ จีนเนี่ยนะคะเขามีความสามารถในการผลิตแร่หายากมากน้อยแค่ไหนข้อมูลจากองค์การพลังงานระหว่างประเทศหรือ IEA เขาระบุเมื่อปี 2566 ว่าจีนเนี่ยผลิตแร่หายากคิดเป็นสัดส่วน 61% ของทั้งโลกและแปรรูปในสัดส่วน 92% ของทั้งโลกนะคะข้อมูลจากสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐบอกว่าช่วงปี 63 ถึง 66 สหรัฐพึ่งพาจีนในการนำเข้าแร่นะคะและก็โลหะหายากมากถึง 70% ของการนำเข้าทั้งหมดดังนั้นเนี่ยนะก็จะเห็นว่าอเมริกาพึ่งพิงจีนถึง 40% เกี่ยวกับพวกแร่หายาก อันนี้ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมจีนถึงสามารถใช้แร่หายากนี้นะเป็นตัวที่ใช้เจรจานะเป็นสิ่งสำคัญในการเจรจาต่อรองกับอเมริกาไปดูกันต่ออีกหนึ่งกราฟิกด้วยกันค่ะทีนี้ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนส่งผลอย่างไรกันบ้างนะคะกับตัวเลขการค้าของจีนในเดือนกันยายน ปรากฏว่าการส่งออกนำเข้าของจีนในเดือนกันยายนพุ่งทำสถิติและหลายคนบอกว่าอ้าวไม่ลดลงเหรอลดลงเฉพาะการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาแต่ภาพรวมทั่วโลกคุณผู้ชมจะเห็นว่ากราฟมันพุ่งขึ้นสีเขียวนี่คือการส่งออกการนำเข้าก็นำเพิ่มพุ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเลขค่ะกันยายนการส่งออกเมื่อวัดในรูปของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ 328,500 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 8.3% ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเป็นการเติบโตมากที่สุดในรอบ 6 เดือนด้วยกันนะคะการนำเข้าก็ขยายตัว 7.4% ด้วยกันค่ะถ้าเทียบกับปีก่อนหน้านี้แต่การส่งออกนำเข้ากับสหรัฐหดตัวลงนะคะกันยายนเนี่ยนะคะการส่งออกของจีนไปสหรัฐลดลงถึง 27% นำเข้าลดลง 16% จีนนำเข้าจากสหรัฐลดลงในอัตราเลข2หลักทุกเดือนเมื่อเทียบรายปีแต่ถามว่าแล้วจีนส่งออกไปไหนไปอาเซียนเพิ่มขึ้น 15.6% นะส่งออกไปลาตินอเมริกาเพิ่มขึ้น 15% แอฟริกาเพิ่มขึ้น 56% ด้วยกันนะอันนี้คือภาพรวมค่ะสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะที่มีมาฝากกันว่าตอนนี้เนี่ยภาพรวมมันมีความร้อนระอุมากน้อยแค่ไหนค่ะ
และสำนักข่าว CNBC รายงานล่าสุดว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่นะครับจะเก็บภาษีและก็จัดการกับน้ำมันพืชปรุงอาหารที่มาจากทางจีนด้วยหลังจากที่จีนไม่ซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐอเมริกาเป็นระยะเวลาหลายเดือนด้วยกันครับดูท่าสงครามการค้าจะยังร้อนแรงต่อไป พักก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามเศรษฐกิจ Insight กันต่อครับ ธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์เติบโตไปพร้อมกับการใช้งานปัญญาประดิษฐ์ทั่วโลกครับและที่ประเทศไทยบริษัทไมโครชิปจากทางสหรัฐอเมริกาก็เข้ามาลงทุนถึง 30 ปีแล้วล่าสุดก็กำลังทำศูนย์ทดสอบเพื่อที่จะทำชิปที่ Made in Thailand ผลิตในประเทศไทยครับเรื่องนี้คุณนฤทธิ์ เทิดสถิรศักดิ์เลขาบอร์ด บีโอไอ บอกว่าเพิ่งจะไปเยี่ยมชมสายการผลิตแล้วก็หารือกับผู้บริหารของบริษัทไมโครชิปเทคโนโลยีไทยแลนด์จำกัด รายนี้เป็นรายใหญ่ครับมาลงทุนในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2538 30 ปีมาแล้ว ล่าสุดทาง บีโอไอ ก็อนุมัติส่งเสริมการลงทุนโครงการประกอบและทดสอบชิป เพื่อที่จะรองรับการเติบโตของตลาดโลก มูลค่าการลงทุนไม่น้อยครับ 2,000 ล้านบาท ทำให้ยอดรวมๆที่ไมโครชิปเข้ามาลงทุนในประเทศไทย แล้วได้รับการส่งเสริมการลงทุนมี 12 โครงการ มูลค่ารวมกว่า 38,000 ล้านบาทนอกจากนี้ก็จะไปจับมือกับทางสถาบันการศึกษา 21 แห่งทั้งระดับปริญญาตรีอาชีวศึกษา เพื่อร่วมกันพัฒนาหลักสูตร พัฒนาคนให้มีทักษะขั้นสูงทางด้านเซมิคอนดักเตอร์แล้วต่างชาติก็จะมาอบรมที่ประเทศไทยเราด้วยนะครับไมโครชิปเป็นหนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมชิประดับโลกจากอเมริกาที่มาลงทุนในประเทศไทยก็ตอกย้ำความเชื่อมั่นของคนไทยขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยรวมถึงศักยภาพที่เราเป็นฐานที่มั่นด้วย นี่จะทำให้ระบบนิเวศอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในไทยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และสนับสนุนเป้าหมายที่สำคัญครับ คือชิปที่ Made in Thailand หรือว่าเซมิคอนดักเตอร์ที่ผลิตในประเทศไทยครับ ส่วน บีโอไอ ก็อยู่ระหว่างนำเสนอรัฐบาลเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงแห่งชาติ หรือว่าบอร์ดเซมิคอนดักเตอร์ชุดใหม่ที่มาแทนชุดเดิมครับ วาระสำคัญก็คือยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาเซมิคอนดักเตอร์ข้อสนับสนุนต่างๆแบบครบวงจร การพัฒนาบุคลากรทักษะสูงทางด้านเซมิคอนดักเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงเพื่อที่จะรองรับการลงทุนในอนาคตครับ
และนี่คือทั้งหมดนะคะของเศรษฐกิจ Insight ที่มีมาฝากกันค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามส่วนตอนนี้เราสองคนคงต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ